ต้องให้คนเชียน ทางบ่เดียวเลย เย็บ วู้ เอ๊บ <laughs> ใช้รถไถมาบัดเดียวเลยนี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็มาหาเอื้อยท้องสาเนาะพี่น้องเนาะ อยู่บ้านห้วยทราย เมืองพีน แขวงสะหวันนะเขต ก็คือสิเอาเงินมาจ่ายค่าช่างพี่น้องเอ้ย บ่แม่นค่าช่างดอก ค่าไม้เนาะ ไม้มาแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิบากเสาเนาะ บ่าวเตียงตาคือเก่าพี่น้องเอ้ย กำลังสิบากเสาเฮ็ดเฮือนใหม่หั้นแหละ สบายดีอ้าย สบายดีเอ้ย สบายดี ใช่ อันนั้นเด้ซะ ช่างบ่ได้มาบ่มื้อนี้ โดย ไม้มาครบบ่แล้วติ โอ้ โอ้ โต เป็นจั่งใดฝนตกหว่างหนึ่งนี่
อยู่เป็นจั่งใด นั่งเอา มันนอน
นั่งเอา
โดย
ปาโต
ฝนตกเปียกหมด นั่งเอา อยู่
เอา อดเอา อดเอาเด้อ สักหน่อยก็แล้วแล้ว ใช้คนกำลังเฮ็ดบากเสาบ่นี่ อ่ะ ลงมาพี้ไป ไปเบิ่งอันเสาเฮือนเสาซานเจ้าหั่นแหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาแล้วบัดนี้เนาะ อันนี้ไม้ตัวเก่าเพิ่นบ่นี่
แม่น
สบายดีช่าง
จ้า จ้า
พี่น้องเอ้ย ปาโต กบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย งามคักขนาดอันนี้ ไม้แดงบ่อ้าย
ไม้
ไม้หยัง
แต้น้ำ
ไม้แต้น้ำ ป๊า ทนเป็นทนได้นี่เนาะ พี่น้องเอ้ย ส่ำสิแข็งอันนี้ โอ้โธ่ คักอีหลีอันนี้ สุดยอด สุดยอด พี่น้องเอ้ย โอ้ เรียบร้อยเบิดเลย โต โห เน้นแอดพี่น้องเอ้ย ใช้รถไถมาบัดเดียวเลยนี่เนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยนี่ โต โหเป็นตับเป็นตับพี่น้องเอ้ย ไปซอยเอา สั่งซอยใหม่เอาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังจะมี ลิมิต เฮือนใหม่ให้เรา <laughs> พี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย สิงามสิขี้ลายส่ำใดแต่บ่เตียงว่าสุดได้ส่ำนี้เบิ่งไม้ มีแต่ไม้แก่นคักเนาะ อันนี้ก็ไม้เตน้ำเพิ่นมีแต่แก่นมันแดงเป่งๆพี่น้องเอ้ย โต เอ้พี่น้องเอ้ย เป็นตับมาเลยเนาะโพดโพ อ๋อพี่น้องเอ้ยรถไถก็เฮ็ดมาโดยเฉพาะเลยดิ คักอีหลีนี่ ว้าโธ่ เป็นตับเป็นตับอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ย มีจันคักๆไม้ก็ได้ พอแล้วรถไถนี่กันเนาะ ยอมยอมยอม พี่น้องเอ้ย เก้ลึกอีหลีนี่ เอาลงมาตะฟูกันไปนี่บ่ ป๋อ แน่นอนอีหลีพี่น้องเอ้ย แกมาเที่ยวเดียวเลยเป็นตับเป็นตับอยู่ เนาะ ซอยอยู่ป่ามาเลยบ่ ป๋อโธ่พี่น้องเอ้ย เอาจักสตินได้นี่ซอย ถือว่าสำนานผู้ซอยก็งาม พี่น้องเห็นเนาะ ที่เจ้า โอ้ ครบเบิดพี่น้องเอ้ยเพื่อจะเป็นเฮือนหลังหนึ่ง เปลืองไม้เนาะ บ่คือเฮือนปูน เฮือนปูนนี่ใช้ไม้บ่หลายพี่น้องเอ้ย แต่ละเฮือนโมเดิร์นบ่เตียงเฮ็ดทั่วไปนี่ก็บ่หลายเนาะ แต่ว่าเฮือนไม้แบบนี้แฮ่งคักพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นฝาไม้ เสาไม้ไม้เบิดทุกอย่างนี่ เปลือง เนาะ เสาอีกพู้ อันนี้ยังดีแต่ว่า เพิ่นสะสมโฮมไว้นำนี่แล้วอู้ ลงชี้เลยบ่ ปาโธ่ วัดขนองกันเด้อ ทับขนองกันบ่แห้งแล้ว <laughs> โอ้ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย ฮึบ เลย โอ้เอื้อยเพิ่นก็นั่งซ้อมอยู่ โอ้ลงผู้เดียวเลยนี่เนาะ ปอ <laughs> ยี่ห้อในนี่เลยเอาไม้ลงพี่น้องคักอีหลี อ้าโต สุดยอดสุดยอด ฮึบ เคลียร์ลงเคลียร์ลงพี่น้อง สบายดี เพื่อนรถไถนี่ก็ รถอีแต๊กพี่น้องเอ้ยแต่งมาโดยเฉพาะเลย ทับหัวกันเด้อ <laughs> โต โอ้ เป็นเส้นใหญ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ไม้จักไม้หยังเห็นไม่เปื่อยเนาะเนาะ โอ้แข็งไม่เปื่อย โอ้ อันนี้ไม้หยังซั่น เปื่อยไปเลย โอ้ ขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่เส้นใหญ่ๆ ไม่เปื่อยไปเลยแข็งพี่น้องเอ้ย ถ้าไม้ย่างน่ะมันอยากอ่อนๆเนาะแต่มันสิคดไว โอ้วิธีการเพิ่นเอาไม้ลงก็ โยนลงโยนลงเลยพี่น้องเอ้ยแบบธรรมชาติเลยเนาะ โธ่ ใส่ไม้มหาศาลพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้เฮือนหลังหนึ่งบ่แม่นง่ายๆเนาะ เสานี่ก็เก้าต้นพี่น้องเอ้ย บ่เตียงเฮ็ด ก็ถือว่าระดับกลางๆบ่น้อยบ่ใหญ่เนาะ ถ้านี่ก็แม่น12ต้นถ้าเฮือนใหญ่ขนาดนี้พี่น้องเอ้ย2 4 6 8 10 12ถ้าเก้าต้นก็สิน้อยรุ่นนี้หกต้นก็น้อยรุ่นนี้อีกพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นผู้ก็เป็นลมเป็นชายรวมกันเลยเป็นลมเป็นเจ็ดโต เป็นลมเป็นชายอยู่เพียนได้กี่ เขียนรูปอยู่รวมแล้วก็น้องแต่กระเป๋า เป็นลมเป็นปูนเป็นชายเจ็ดคนน้องแม่ละ เป็นชายนาย15เพลงสะเพลงสอง
ให้เพิ่นนับก่อน ให้เพิ่นไปสร้างเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นนับเบิ่งครบหรือบ่ครบ
ไปปูกลางนั่นก็กี่คนจืด เป็นปูเป็นลมเป็นชายครบ
เป็นปูใส่ทั้งเบิดจักแผ่นไหน
35แผ่น
เราสร้างมา35แต่มันเหลือ2แผ่น3แผ่น
35เหลือกระแถมเลยเนาะ <laughs> แถมเลยสิกว่า <laughs> ยังบ่ลงอยู่บ่อยู่พี่
คันเลือก
บ่
โซ่เปอร์เซ็นต์หนึ่ง2 700,000
อยู่บ้านนึงคืออยู่บ้านคือ10 16,000ปลายนึงเนาะพี่คือเพลงเถอะเนาะ
งานเล็กน้อยเดี๋ยวนี้มันก็แพง
บ่ได้ไปซื้อปั๊มมันใหญ่พุ่นบ่
เทื่อเอาเทื่อ 10 ลิตร
21,000
20 ลิตรก็เอาอยู่นี่มันพอไปอะไรอยู่ เครื่องมันก็ครบมันเลยอยู่นี่
ไก่เนาะ เอา
ชิโน่ก็ยัง20,000หมด20,000นะนี่อยู่นี่เขาขาย 21,000
โอ้
ไปพูดเก้าอะไรใส่น้ำมัน
อยู่แถวบ้านบัดอันน่ะ 16,000 ปลายลิตร แพง แถวนี้ยังลิตร20ปลายพันอยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมันเนาะ ถือว่าแพงพอสมควร
มันยาใช่
ส่วนหลายเพิ่นเน้นแต่เฮ็ดแต่เฮือนไม้พี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้เนาะ เฮือนดินนี่หาเดียวเบิ่งแทบจะบ่มีพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เฮือนดินนี่ก็มันค่อนข้างที่ราคาสูงแต่ว่าเฮือนไม้นี่ก็สูงอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าสูงก็ บ่อยากส่ำเฮือนดินปานใดเนาะ สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่ง เอาใกล้เลยเด้อ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยสิเป็น ผลสิบ่หัวจะหัวแล้ว <laughs> พี่น้องเอ้ยฝนตกบางนึงนั่งอยู่ใช่บ่
นั่งอยู่
ปา
สอดแจ้ง
สอดแจ้งกองปอง
เรา
ปาโธ
นะพยายามบ่เกินเดือนหนึง ประสบการณ์
แล้วแต่ช่างเพิ่นเนาะคุยกับช่างเพิ่นเด้อบ่นี่ไม้ก็มาเลย
พยายามสร้างมาแล้ว
แล้วแต่ช่างเพิ่นเฮ็ดไวเฮ็ดช้าก็แล้วแต่เพิ่น
มันได้อยู่แล้ว
ได้แล้วฝนตกมันก็เฮ็ดบ่ได้
เนาะ ตกก็เอาไปบัดมุงเฮ็ด
โย
<laughs> มันสิบ่ตกตลอดแล้ววะฝนก็เนาะ
คือการบางมือตกมือบ่ตก
ใช่บินนั่นน่ะบินเบิ่นน่ะเอามาดู <coughs> บินตัวไม้ฮะ ยังค้างเท่าใดก็ <coughs> เย็บ สุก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  ค่าแล้ว อ้าวบัดเบาบัดค่าวันนี้ ต้องให้คนเชียน ทางมาเดียวเลย เย็บ เอ๊บ <laughs> โอ้ สายจวดเลยนี่ เนาะ โอ้โตพี่น้องเอ้ยโพดโพ จวดขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นก็ได้
นี่ล่ะนี่
โอเคพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังไล่ไม้ไล่ตอกอึกทึกอยู่จนค่ำเลย
ตัวเป็นปูได้นี่ ตัวเป็นปู 2,625,000 2,625,000เป็นปู
ยังบ่แล้วอยู่
โอ้ยบ่เขียนมา
เกียรตินั้นกลับเจอเกียรติ
ยังสรุปบ่ได้บ่อ้าย
ฮะ
ยังสรุปบ่ได้บ่
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วโอ
ยันห้มู่ตัวเองบ่เข้าใจ
ตามมาตอนนั้น
2,625,000 โอ้โหอาจ
แบบเรียนรู้เนาะ
โอ้
เจอ2,100,000
จะมันรู้จะมันรู้ เอาติดตั้งกันไล่จะ
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
40,000 ว่านั้น
บ่เตียงก็สิจ่ายเงินเพิ่นบัดนี้ มันมีอยู่สองส่วนพี่น้องเอ้ยค่าซื้ออุปกรณ์นี่ เดี๋ยวบ่เตียงสิจ่าย
เราประกัน เด้
เพิ่มอีก7 ล้านเป็น10 ล้านแต่ก่อนน่ะจ่าย3 ล้านไอ้อะตัวนี้อันน่ะ7 ล้าน เป็น10 ล้าน
7 ล้าน
โดย เอาเป็นอย่างๆก่อนตัวนี้ตัวค่าสร้าง 3.5 ล้าน แล้วยังเหลือ4 ล้าน นับเบิ่งตัวนั้นก่อน
เอานับเชื่อแล้ว
มาช่วยแล้วนับดีกว่า
นับให้มันถึกแล้วจะเนาะบุคมเป็นยัง
นับเบิ่งกับเจือนับเบิ่งนับเบิ่ง
โวหน่วยการสะดวกแล้วมันสบาย
โอ้ ดวกเอิ้น
แล้วมันบ่พอยังเลยโทรหากัน
ให้เฮานับนำเฮาขอส่วนแบ่งได้
ส่วนแบ่งมาจากหัวหน้านี่ขอส่วนแบ่งอีกเนาะ
บ่ ลองใหม่ ไม่ต้องก็
ครบบ่อ้าย ครบเรียบร้อยเนาะ
ไปไหม กำจำนวนละไป6 เมตร 5 เมตร
มีแต่สิอันน่ะจ่ายตัวอันน่ะ ไปซื้อเหล็กตะปูบัดนี้หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวไปซื้อน้ำซื้อในให้ซะอัน
สี่
ข้ามือจักเพิ่นแน่
อันนี้เหล็กตะปูเด้อ
เห็นไหม
พี่น้องเอ้ยอันนี้ตัวค่ารถไถ รถไถนี่300,000อ้าวไผสิรับรถไถ
เอาบ่ฮับแล้วเอาบ่แม่นรถมันรถ
เพิ่นคือกัน เอาอันนี้ก็เลี้ยงน้ำเบิดกูคนนี่แหละเด้อไปซื้อ M100 มาตอนนี้แหละ เลี้ยงน้ำเลี้ยงในเบิดทุกคนนั่นแหละ เลี้ยงน้ำเพิ่น พี่น้องเอ้ย
ว่าคนละกัน
<laughs> เบิดบาดนี่เหลือเท่านี้สิไปเติมน้ำมันเมื่อบ้าน
เอาชื่อก็เยอะเลยก็
เอ็นโรเอ็นอังหัวนะอาจารย์
อ้าวปวดศอกปวดเสืออีกแล้ว
ซื้อมาโลดยังไงก็ซื้อมาคู่กันเบิดนี่แหละ
ตามจำนวนนั่นเลยน้องจ้าจ้าขอบใจ
โดย ไปสามีแต่ในนั้นเด้อ
จ้าจ้าจ้า
มันค่ำแล้วกลับป้าแล้วมันนี่อ้ายเด้อ
จ้า
เดี๋ยวจังว่ากันไหมพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮาก็โดนๆขึ้นมาเทื่อนึงเพราะว่า
อยู่ดีมีแฮง
ຫາທຳໃຫ້ມັນໄດ້
ໂດຍ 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 ສາທຸ. ທາງອ້າຍກໍຊ່ອຍກັນຫັ້ນແຫຼ້ວ ຄົນບ້ານດຽວກັນເຮັດໄດ້ໃດເນາະ ມີຫຍັງກໍເບິ່ງກັນ ຊ່ອຍກັນ.
ແລ້ວລາວໂທ ເຮົາກໍໝົດຄົນສະມາແລ້ວ ມື້ນີ້ກໍສະຫຼະວຽກໄປໝົດມື້ແກ່
ໂທນຳແດ່ ວ່າຫົວໜ້າເພິ່ນກໍຊິມາເດ້ມື້ນີ້ ໃຫ້ເບິ່ງໄມ້ແດ່
ພະຍາຍາມເອົາໃຫ້ມັນໄດ້ຫັ້ນແຫຼະ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈເບິດຈຸຄູ່ຈຸຄົນຫັ້ນແຫຼະ. ໄປຊະນະອ້າຍ ກັບພຸ້ນເດີບັດນີ້ເດີ. ໂດຍ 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 ກະໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບ່າວຕຽງກະມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລວມທັງເບິດທັງສິ້ນ 13 ລ້ານ 14 ລ້ານ 3 ແສນກີບ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈ່າຍໃຫ້ເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ຍັງຄ້າງໄວ້ຢູ່ 4 ລ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄັ້ງແລກວ່າຊິຄ້າງໄວ້ 8 ລ້ານ ເພິ່ນກະຂໍໄປເຕີມນ້ຳເມືອກນ້ຳມັນວ່າຊັ້ນເນາະ. ເພິ່ນກະຊາວໄຮ່ຊາວນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່າງເພິ່ນກະໄດ້ຂໍຊາວ່າຊັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະເລີຍອັນນ່າ ເອົາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນເນາະ ແລ້ວເພິ່ນກະໄປຈ່າຍຄ່ານ້ຳເມືອກນ້ຳມັນກ່ອນ ໄຖໄຮ່ໄຖນານຳແດ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະຫຼຸບແລ້ວນະ ທັງເບິດທັງມວນນີ້ນະ 19 ລ້ານປາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເກືອບ 20 ລ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແຕ່ວ່າມັນກໍຍັງອີກຢູ່ ຝາກະຈາດ ແລ້ວກະພວກຂຽງ ພວກອີ່ຫຍັງຕ່າງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະ ລວມໆແລ້ວ 20 ກວ່າລ້ານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ 19 ລ້ານປາຍ ຕີໃສ່ເປັນເງິນໄທກໍ 40,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ເສົາສັງກະສີນີ້ໄດ້ແລ້ວ ບ່າວຕຽງຈ່າຍເງິນໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ຍັງອີກບໍ່ຫຼາຍປານໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕົກໄປ 40,000 ບາດແລ້ວເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາໂຕ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົ້າ ປະມານອີກຈັກອາທິດກວ່າ ດຽວບ່າວຕຽງຊິມາອັບເດດໃຫ້ພີ່ໃຫ້ນ້ອງເບິ່ງ ເພາະວ່າເພິ່ນເຮັດຄັກໄດ໋ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈົ້ານີ້ເນາະ. ເພິ່ນກົບ ເພິ່ນເຫຼົາຢ່າງດີ ເພິ່ນຈັ່ງເຮັດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະເພາະແຕ່ຄ່າສ້າງນີ້ກະ 15,000 ບາດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເບົາ ບໍ່ງ່າຍເນາະ ກະໜັກເຕີບຢູ່ພໍສົມຄວນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປ ສຳລັບມື້ນີ້ກະບ່າວຕຽງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນບັດນີ້ ດຽວຊິໄປອຳລາພາຈາກເອື້ອຍເພິ່ນ ແລ້ວກະເອົາຂອງຝາກຂອງຕ້ອນເພິ່ນສັກເລັກສັກນ້ອຍ ແລ້ວກະຊິຂໍຕົວກັບບັດນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ເອົາເອື້ອຍ ເອົາຂະໜົມນີ້ ແລ້ວກະໄຂ່ ແລ້ວກະມີ ສະບາຍດີກ່ອນຫຼາຍໆ ຈະເຝົ້າຍາດ ນັ່ງລົງກ່ອນ ຕະກູ້ ຕະກູ້ ສະບາຍດີກ່ອນໄວ້. ເຮັດດີໆເດີ ດີໆເດີ ນັ່ງຈົບເຈືອ. ໂອ້ຍ ບໍ່ໄດ້ແບບນີ້ບໍ່ໄດ້. ນັ່ງດີໆ ນັ່ງດີໆ ສະບາຍດີກ່ອນໄວ້ ສະບາຍດີ ນົບມື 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 ໄປຊັ້ນແຫຼະເນາະ. ໃຜຊິຮຽນບອກບໍ່ຟັງຄວາມ ເບິ່ງເອີຍ ເຮົານີ້ໃໝ່ນີ້ ຈົນຄ່ຳຈົນມືດເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນຈັ່ງໃດບັດນີ້ ຊິໄດ້ເຮືອນໃໝ່ໄດ້ ດີໃຈບໍ່?
ໂອ້ ດີມົກດີໃຈແລ້ວ ຢູ່ດີມີແຮງແລ້ວ.
ໂດຍ ນອນຫຼັບຢູ່ບໍ່ບັດນີ້?
ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແຕ່ບໍ່ມີເຮືອນບໍ່ມີຊານນີ້ ນອນກໍບໍ່ຫຼັບ ໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ກັບນຳຄູ່ກໍບໍ່ມ່ວນ.
ໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ນຳຄູ່ກໍບໍ່ມ່ວນ.
ໂດຍ.
ບັດນີ້ໄປຫຼິ້ນມ່ວນແລ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ມ່ວນແລ້ວ.
ດີມຸກດີໃຈແລ້ວ ໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານ.
ດີມຸກດີໃຈແລ້ວ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ນຳຄູ່ ຍິ້ມກໍຄືແນ່.
ຍິ້ມກໍຄືແນ່.
ໂດຍ.
ແຕ່ກະບາບກໍບໍ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ວ່າຊ່າງເພິ່ນວ່າຈະ ດຽວເພິ່ນມາກົບໄມ້ ອີກຫຼາຍມື້ຢູ່ພຸ້ນນະ ເພື່ອເພິ່ນຈະໄດ້ຍົກກໍໄດ້ ມີແຕ່ວ່າເບິ່ງນຳເພິ່ນເອົາເດີ.
ໂດຍ.
ເບິ່ງເອົາເດີ ແນວໃດມັນບໍ່ຄັກເຈົ້າກໍຕິເອົາເດີ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງອາດຈະດົນໆຂຶ້ນມາເທື່ອໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນກະທ່ຽວມາເຮັດທ່ຽວໄປນາແດ່ ເພາະວ່າເພິ່ນກະເປັນຊາວໄຮ່ຊາວນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກະທ່ຽວໄປທ່ຽວມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ຽວມາເຮັດແດ່ ທ່ຽວໄປນາແດ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ເອົາ ເຈົ້າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ກິນແລ້ວ ກິນໜໍ່ໄມ້ແກງ.
ກິນໜໍ່ໄມ້ແກງ ບໍ່ແມ່ນແກງໜໍ່ໄມ້ບໍ່?
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້ ອັນດຽວກັນເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜໍ່ໄມ້ແກງກັບແກງໜໍ່ໄມ້ອັນດຽວກັນ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ກັບອັນນ່າ ເຮົາຊິເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ອັນນ່າ ໄວ້ໄປຊື້ແນວຢູ່ແນວກິນເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລາງເທື່ອຊື້ນ້ຳຊື້ໃນຫັ້ນແຫຼະ ສູ່ຊ່າງເພິ່ນກິນເດີ.
ໂດຍ.
ເວລາຊ່າງເພິ່ນມາເຮັດເຮືອນເຮັດຊານ ເອົາເອີຍ ເອົາ 200,000 ກີບ.
ສາທຸ ໂດຍ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ອັນມີເງິນມີຄຳເດີ ນັບແຕ່ມື້ນີ້ຕໍ່ໄປ.
ໂດຍ ສາທຸ ໂດຍ ໂດຍ ເຈົ້າກໍຄືກັນເດີ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ຂອບມົກຂອບໃຈຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນແດ່ ຜູ້ທີ່ເຮັດເຮືອນໃຫ້ເຈົ້າ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ ນັບແຕ່ມື້ນີ້ຕໍ່ໄປ ສາທຸ. ໂດຍ ຂອບໃຈ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ໃຫ້ມີເງິນມີຄຳເດີ.
ສາທຸ. ໂດຍ ເອື້ອຍກໍຄືກັນ ຢູ່ດີມີແຮງສູ້ໆ ບັດນີ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນກໍຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ບໍ່ອອກຊື່ອອກນາມ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ເນາະ ຂອບມົກຂອບໃຈ ຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນຫຼາຍໆເດີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄປລະຊັ້ນນະ ເຮົາກັບກ່ອນໄດ໋ ມັນຄ່ຳແລ້ວມື້ນີ້ເດີ. ໂດຍ. ມື້ໜ້າມື້ໃນຈັ່ງວ່າກັນເດີ ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ສູ້ໆເອີຍ ສູ້ໆ. ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ສາທຸ.
<laughs> ກັບກ່ອນເດີອີ່ຫຼ້າ ບາຍບາຍກ່ອນ.
ບາຍບາຍ.
ສະບາຍດີກ່ອນ. ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ນົບມື. ນົບ ນົບ ນົບ. ຢ້ຽມ ຢ້ຽມ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍຂໍຕົວເດີນທາງກັບກ່ອນ. ບັດນີ້ກໍຕ້ອງຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີຢູ່ທາງຝັ່ງໄທ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ແມ່ນຝັ່ງໄທພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍອະນຸຍາດເນາະ ເວົ້າຜິດເວົ້າຖືກ ສັບສົນກັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເປັນຄົນລາວເຮົານີ້ແຫຼະ ເພິ່ນຢູ່ຊຳເໜືອພຸ້ນວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ອອກຊື່ອອກສຽງເດີວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນກໍຊ່ອຍມາຫຼາຍເຂດຢູ່ ທາງອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ ແຕ່ວ່າບໍ່ໃຫ້ອອກຊື່ອອກສຽງເນາະ. ເອົາ ກໍຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງອ້າຍໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນ ກໍຂໍໃຫ້ເຈົ້າຈົ່ງຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບທັງປວງ ເຈົ້າໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ໄຫຼ ກັບຄືນຫາເຈົ້າຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າ ສາທຸເນາະ. ນອນຫຼັບກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ເງິນແສນ ແບມືມາກໍຂໍໃຫ້ໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊກ ໂທດຮ້າຍຢ່າໃຫ້ມາພານ ມານຮ້າຍກໍຢ່າໃຫ້ມາບຽດ ຂີ້ດຽດຈັງໄລກໍຢ່າໃຫ້ມາໃກ້ເຈົ້າເດີ. ບໍ່ວ່າຊິເຮັດທຸລະກິດການງານຫຍັງ ຂໍໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງໃນໜ້າທີ່ການງານຕະຫຼອດປີ ແລະ ຕະຫຼອດໄປ ສາທຸເດີເນາະ. ເອົ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ່າວຕຽງກໍກຳລັງຈະນິລະມິດໃໝ່ເຮືອນຂຶ້ນໃຫ້ເອື້ອຍທ້ອງສາເພິ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າມາເບິ່ງນຳຊົມນຳກັນວ່າຊິງົດງາມສ່ຳໃດ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ດຽວມາເບິ່ງມາຊົມນຳກັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບມື້ນີ້ບ່າວຕຽງຂໍໂຕລາໄປແລ້ວ ມັນຄ່ຳມັນມືດແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາຍບາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ມາສີ່ຄົນມື້ນີ້ ລົດສອງຄັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປຕູນ
ໂດຍ
ບ່າວຕູນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂດຍ ມານຳກັນສອງຄົນມື້ນີ້. ເມຍໂທຕາມແລ້ວ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳແລ້ວ. ໄປເດ້ ດຳຄຸມໆຢູ່ ແມ່ນຢູ່ບໍ່ນີ້ເນາະ <laughs> ພະຈັນ. ໄປ ບໍ່ຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳບໍ່? ບໍ່ໄຫວໄດ້ໃດ
ຂຽວໄດ້ນີ້
ຕົດຕຸ້ຍຕຸ້ຍຢູ່. <laughs>
ມາພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່ຳເນາະ.
ໂຢ ຍິງທ້ອງຍິງໄສ້ແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ.
ແມ່ນໆໆ
ຈະມາປີໄດ້ຊິເປັນແລ້ວ.
ແມ່ນອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ ບໍ່ດິນ
<laughs> ບໍ່ໄຫວເດ້ຊະ. ໄປໆ ຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໂດຍ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບາຍບາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບ່າວຊຽງພຸ້ນຍັງຄຸຍກັບຊ່າງຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເພິ່ນຊິໃຫ້ຊ່າງໄປເຮັດຫ້ອງນ້ຳສາວລຳເພັນໃຫ້ວ່າຊັ້ນ ບ້ານຢູ່ໃກ້ກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງ.